5 ประเภทสินค้าขายดีภายในร้าน ข้อ 1 คอนโดแมว คอนโดแมวลูกค้าสามารถสั่งทำออกแบบเองได้นะคะ อิงมาจากความกว้างยาวสูงที่อยากได้ แล้วก็แจ้งว่าเลี้ยงน้องกี่ตัว อยากตั้งงานไว้ในที่ที่ตรงไหนของบ้าน สามารถแจ้งได้โดยทั้งหมดนะคะ ว่าขนาดอยากให้ไม่เกินเท่านี้ ความสูงไม่เกินเท่านี้สั่งทำได้ ข้อ 2 ก็คืองานระเบียงนะคะ งานระเบียงแปลว่าเราสามารถเอาสิ่งนี้งานคอนโดไปวางตั้งไว้ชิดกับริมหน้าต่างนะคะ โดยลูกค้าสามารถสั่งทำได้ความสูงเป๊ะๆกับขอบหน้าต่างที่บ้านได้เลย โดยที่ใช้ตลับเมตรวัดมาให้เองได้เลยนะคะ จากพื้นจนถึงขอบหน้าต่างบ้านตัวเอง ไม่ fix นะคะว่าเป็นเลขแบบ 80 90 สามารถเป็นเลขแบบละเอียดได้เลย อย่างเช่น 84 83 อะไรเงี้ย คือเราสามารถทำได้แบบเสมอขอบหน้าต่างบ้านได้เลย ข้อ 3 คือตู้ ที่ร้านรับทำงานตู้หลายไซส์นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการจะเอาไปขังแมวเด็ก แมวคุณแม่และเด็ก แมว heat แมวป่วย คือสามารถทำได้โดยทั้งหมด ตู้เราออกแบบขนาดได้นะคะ แล้วก็ทุกตู้จะมีล้อมีไฟ สั่งได้ว่าเป็นงานบานพับหรืองานบานเลื่อนสั่งได้ แล้วก็ของเล่นภายในดัดแปลงได้โดยทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนแปลงแบบได้จากแบบ 3D ก่อนที่จะสั่งผลิตนะคะ ข้อ 4 ก็คืองานติดผนังนะคะ เซตติดผนังจะมีแคตตาล็อกให้เลือกลูกค้าสามารถเลือกจากงานที่เราเคยทำมาแล้ว หรือว่าอยากจะให้ออกแบบใหม่ก็สามารถแจ้งได้ เซตติดผนังลูกค้าต้องแจ้งด้วยว่าผนังบ้านทำมาจากวัสดุอะไร แล้วก็ขนาดผนังบ้านขนาดเท่าไหร่ และก็ข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 ก็คือเซตของเล่นมินินะคะ จะเป็นของเล่นชิ้นเล็กๆ สามารถทำแล้วก็จะส่งได้เลย อย่างเช่นเอียง อย่างเช่น เสางานฉาก งานเปลตั้งพื้นประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทางแอปส้มหรือว่าจะสั่งทาง inbox ทางข้อความก็ได้นะคะ แบ่งแยกประเภทก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลักๆก็คือจะมี 5 ประเภท ลูกค้าสามารถแจ้งได้ว่าอยากได้ของเล่นอะไร ค่ะสำหรับการจัดส่งนะคะที่ร้านมีการจัดส่งหลายแบบ ถ้าลูกค้าบ้านใครบ้านใกล้นะคะสะดวกมารับเองก็คือหารถกระบะมารับเองที่โรงงานได้เลย แล้วก็ข้อ 2 ก็คือจัดส่งทางขนส่งเอกชนนะคะ ก็คือว่าแพ็คแยกชิ้นโดยทั้งหมดลูกค้าต้องมีความประกอบเองได้นิดนึงนะคะ ด้วยไขควงไฟฟ้าจะง่าย ข้อ 3 ก็คือส่งทาง Lalamove นะคะจัดส่งก็คือลูกค้าปักหมุดจากที่บ้านตัวเองว่าบ้านอยู่ไหนแล้วก็เรียกรถจากโรงงานเราไปถึงบ้านลูกค้าโดยประกอบไปเต็มทั้งตัวได้เลยยกลงใช้งานทันที ถ้าใครสั่งงานตู้นะคะ ต้องดูดีๆว่าบ้านคุณประตูแคบหรือประตูกว้างยกไปเต็มตู้ยกเข้าบ้านได้ไหมโอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครที่ต้องการจะสั่งก็คือสามารถ inbox มาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ